เปิดไฟเลี้ยวขวานะโอเคเปิดแล้วนะโอเคคันฝั่งนู้นเขาจะเข้ามานะครับมองขวานิดนึงค่อยๆไหลครับน่าจะได้ไหมรถกระบะโอเคได้แล้วมองหน้ารถครับหน้ารถไปครึ่งถนนตรงเส้นสีเหลืองหมุนขวาเร่งคันเร่งกูนิดนึงเร่งคันเร่งก่อน
ได้ค่ะ
แล้วก็เร่งต่อเนื่องเลยครับน้องเป้เร่งต่อเนื่องเลยดีครับ เราจะขับตรงยาวไปเลยนะออกปากซอยสุขุมวิท 101/1 มองไปข้างหน้ายาวๆเลยนะครับเน้นมองข้างหน้าไว้เป็นหลักเลยนะครับมองทางซ้ายด้วยว่ามีใครจะออกจากซอยทางซ้ายมือไหม มองฝั่งตรงข้ามว่าเขาจะเลี้ยวตัดหน้าเราเข้าซอยไหมมองจะออกขวามองขวานิดนึงนะครับนะเผื่อมอไซค์แทรกอยู่ทางขวา เอาละถ้าปลอดภัยเร่งคันเร่งได้นิดหน่อยครับ โอเคเน้นมองข้างหน้าไว้ก่อนนะ ขยับออกขวานิดนึง เพราะว่าถ้าชิดซ้ายมากเกินไปนะครับทางด้านซ้ายจะมีท่อระบายน้ำนะครับบางท่อเนี่ยเขาจะต่ำลงไปนะครับอาจจะทำให้รถเราตกท่อกระแทกตรงท่อได้ ให้รถเราค่อนข้างมาทางขวาครับ และอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำไมตัวรถเราจะต้องชิดมาด้านขวาด้วยเพื่อจะได้เว้นให้ มอเตอร์ไซค์เข้าไปด้านซ้ายนะโดยส่วนมากมอเตอร์ไซค์เขาจะแทรกทางด้านซ้าย แต่อาจจะมีบางคันมอเตอร์ไซค์เขาไม่แทรกทางด้านซ้ายเขาวิ่งขวาแซงเราขึ้นมาก็ต้องระวังด้วยนะ มอเตอร์ไซค์แทรกขึ้นไปแล้วเท้าขวาวางไว้ที่เบรกก่อนเพราะข้างหน้าเป็นทางแยกนะครับเท้าวางไว้ที่เบรกก่อนนะถ้าวางไว้แล้วเร็วเกินไปก็กดเบรกได้นิดหน่อยมีใครทางซ้ายออกมาไหมครับ
ไม่มี
ไม่มีเราจะตรงละให้รถคันขาวข้างหน้าออกมาก่อนนะ
ค่ะ
คันหลังตามมาออกมาไม่เอ่ยคันขวายังไม่ตามออกมาเราไปเลยครับเราไปได้เลยครับเร่งคันเร่งนิดนึงครับโอเคอยู่เลนนี้นะครับอยู่
ไม่ค่ะ
รอมอไซค์ด้านขวานะเห็นไหมถ้าเขายังไม่ออกดูเขาด้วยนะแล้วเราก็ไปด้วย ไม่ไปหักไม่หัก
อ๋อ
ถ้าเจอแบบนี้ให้น้องเป้เบรกชะลอ
ค่ะ
ถ้าน้องเป้เห็นรถมอไซค์กำลังออกมาแล้วจริงๆเขายังออกมาไม่ถึงเราด้วยซ้ำแต่น้องเป้ไปหักแล้วเนี่ยรู้ไหมระวังอะไร
ค่ะ
ระวังทางซ้ายที่น้องเป้หักไปเนี่ยเผื่อมีรถทางซ้ายอยู่นะ
ฟัง อ๋อ
มีอะไรให้ทำอะไรไว้ก่อน
เบรก
เบรกไว้ก่อนถูกต้องครับเบรกไว้เบาๆก่อนบางทีแล้วเราอาจจะไม่เบรกจึ๊กแล้วหยุดเลยก็ได้นะครับยังไม่จำเป็นนะครับเพราะว่าเขาก็ไม่ได้ออกมาตัดหน้ารถเราเพราะเขาแค่กำลังจะเริ่มออกมาแค่นั้นเอง ครับตรงนี้ระวังรถเข็นข้างหน้าด้วยนะเท้าอยู่ที่เบรกไว้นะครับกดเบรกนิดนึงก่อนกดเบรกนิดนึงก่อนเอาไม่พอเราค่อยกดเพิ่ม ให้เขาขยับไปทางซ้ายก่อนพ้นรัศมีหน้ารถเราก่อน พ้นยางพ้นแล้วเร่งคันเร่งได้เลยครับกดเลยกดอีกครับ
น่าจะ
มีอะไรตัดหน้าให้ทำอะไรเบรกไว้ก่อนถูกต้องลองเบรกไว้นิดนึงก่อนถ้าไม่พอเราค่อยเบรกเพิ่มได้นะครับ
เบรก
แต่ถ้าจะชนจริงๆแล้วนะอันนั้นเราจะต้องเบรกหยุดก็ต้องหยุด
ค่ะ
นะครับถ้าหยุดแล้วข้างหลังชนท้ายเราเขาผิดนะอะไรคันเร่งนิดนึงแต่การเหยียบเบรกก็ต้อง ค่อยๆลงน้ำหนักไปก่อน เราจะอยู่เลนนี้นะครับอยู่เลนนี้นะตรงยาวไปเลยนะครับ เพราะว่าเลนซ้ายมีรถจอดข้างทางเป็นระยะระยะนะครับเลยให้อยู่เลนขวาตรงยาวไปเลย ตามออกข้างหน้าไว้ เห็นไหมถ้ารถกำลังจะออกมาสายตาเราต้องมองรถคันที่กำลังจะออกมาถ้าเขากำลังจะออกมาสายตามองเขาแล้วเท้าเราวางไว้ที่เบรก standby ไว้ก่อน มีอะไรเราก็กดเบรก ไม่มีอะไรเราก็ไปต่อเนื่องได้เลย เท้าวางไว้ที่เบรกนะครับเท้าวางไว้ที่เบรก ดูเส้นสีเหลืองนะครับเส้นทะแยงนะเราจะผ่านเส้นทะแยงได้นะครับโดยที่ไม่หยุดขวางเขาผ่านไปแล้วหยุดต่อท้ายรถคันหน้าได้เลย กดเบรกนิดนึงครับ เอาละเอาหยุดปุ๊บโอเคหยุดแล้วนะครับ ก็ ถ้าติดนานดูเหมือนกับว่ารถไม่ได้ขยับเลยนะครับตรงเป้นะ ให้ทำยังไงดีครับ
เข้าเกียร์เอ็น
หนึ่งก็คือเข้าเกียร์ N ครับเหยียบเบรกเข้าเกียร์ N นะ เข้าเกียร์นะครับแล้วก็ดึงเบรกมือไว้ครับไม่ต้องกดปุ่มก็ได้ดึงขึ้นมาเลยดีครับแล้วเท้าออกมาจากแป้นเบรกวางเท้ากับพื้นได้เลยครับเพื่อเป็นการพักเท้านะครับเป็นการ relax นะ เพราะฉะนั้น ยกตัวอย่างคันหน้าเขาก็ไม่ได้เหยียบเบรกไว้ ถ้าเราจะรู้ได้ไงครับว่ารถคันหน้าเหยียบเบรกถ้ารถคันหน้าเหยียบเบรกไฟท้ายสีแดงเข้มๆที่ท้ายรถเขาจะติดอย่างเงี้ยเขาเหยียบเบรก ระวังรถทางด้านซ้ายเขาจะตัดเราออกมาด้วยนะถ้าเขาตัดมาเราก็ต้องให้เขานะระวังมอเตอร์ไซค์ตัดมาครับเท้าอยู่ที่เบรกก่อนนะให้ท้ายรถมอเตอร์ไซค์พ้นหน้ารถเราก่อนนะระวังมอเตอร์ไซค์ตัดโอเคปล่อยเบรกครับ โอเคนะ ให้รถอยู่ในเลนไว้นะครับโอเค ตอนนี้ยังไม่ต้องเร่งเพราะรถไหลช้าเราปล่อยรถไหลเรื่อยๆตอนนี้ก็ติดไฟแดงอีกนะ หยุดครับหยุดโอเคนะตอนนี้เราอยู่ทางด้านขวาใช่ไหมของถนนใช่ไหม
ค่ะ
เวลาเราเลี้ยวขวาออกไปนะครับก็ต้องอยู่เลนขวาไว้ก่อนนะ เลี้ยวขวาไปก็ต้องชิดเลนขวาไว้ก่อนนะครับค่อยๆไหลรถไปครับค่อยๆไหลรถไปนะครับมองข้างหน้าแล้วไว้ชิดขวาไว้นะ ปล่อยรถไหลแล้วพยายามชิดขวาระวังรถคันแดงตัดเรา แล้วก็ถ้าเราเห็นในจังหวะนี้เราเห็นว่า เลี้ยวขวาเข้าไปเลนขวาสุดก่อนได้เลี้ยวขวาเข้าไปก่อนครับขึ้นกลับเลยแล้วเร่งให้คันเร่งครูนิดนึง โอเคครับเดี๋ยวครูจะให้น้องเป้นะเปลี่ยนเลนนะครับไปอยู่เลนกลางนะครับซึ่งจะต้องเปิดไฟเลี้ยวซ้ายโอเคเปิดไฟเลี้ยวซ้ายก่อนนะเพราะว่า เลนขวาเนี่ย เป็นเลนที่รถเขาขับเร็วโอเคเปิดไฟเลี้ยวซ้ายมองกระจกซ้ายนะครับเข้าได้ไหม
อีก
ค่อยๆเบี่ยงเข้ามาก่อนได้ครับค่อยๆเบี่ยงเข้ามาก่อน หาจังหวะค่อยๆเบี่ยงเข้ามาก่อนนะเห็นไหมแต่ต้องระวังมอเตอร์ไซค์ที่แทรกขึ้นมาด้วยนะ
อื ม
โอเคครับโอเคได้นะสลับมองข้างหน้าข้างหน้าขยับแล้วก็หักซ้ายเพิ่มนิดนึง หักซ้ายเพิ่มนิดนึงนะครับเพื่อให้หน้ารถเข้ามาอยู่ในเลนกลางนะครับโอเคสลับ สายตามองข้างหน้าด้วยนะครับโอเคปรับแต่งรถให้อยู่ในเลนเราไว้นะ ขับรถในถนนสุขุมวิทเนี่ยรถจะเยอะนิดนึงนะครับแล้วก็จุดกลับรถก็จะค่อนข้างเยอะนะครับ โอเคครับมองหน้ารถไฟนะครับค่อยๆไปช้าๆนะครับตามสถานการณ์ นะครับ โอเคเบรกค่อยๆเบรกไว้แต่เนิ่นๆ เดี๋ยวโรงเรียน ลูกของน้องเป้เนี่ยอยู่สุขุมวิท64ใช่ไหม
เนี่ยค่ะซ้ายมือเนี่ยค่ะ
ซ้ายมือนี่เลยใช่ไหมใกล้ๆนี่เลยโอเคนี่แหละก็คือเส้นทางที่น้องเป้จะต้องขับรถมาส่งลูกแล้วก็รับลูกใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่จริงๆแล้วเนี่ย จะต้องถ้าน้องเป้ขับรถมาเองเนี่ยจะต้องเลี้ยวเข้าไปจอดในโรงเรียนได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่ว่าในวันนี้ก็ครูให้ขับผ่านไปก่อนเนาะ
ค่ะ
โอเคครับเพราะว่า
เนี่ยค่ะเป้จะต้องเลี้ยวแล้วเลี้ยวซ้ายเข้านี้
เลี้ยวซ้ายเข้าซอยนี้ใช่ปะ
แล้วก็ไปที่เนี่ยค่ะกำแพงสีน้ำเงินเนี่ยค่ะ
โอเคเพราะมีทางเข้าอยู่ข้างในใช่ไหม
ใช่ค่ะเขาต้องไปที่ลานจอดรถก่อนค่ะจะไปวนแล้วเขาจะให้รับบัตรแล้วค่อยมารับน้องอันนี้เป้ปล่อยไหลนะคะ
ปล่อยไหลก่อนถ้าเขาเริ่มไกลขึ้นน้องเป้ค่อยกดคันเร่งเบาๆโอเคครับ รักษาเลนเราไว้ไปเรื่อยๆโอเค เบรกนิดนึงก่อนรถเร็วเลยนะระวังรถของเราจะเบี่ยงเข้าไปเห็นไหมรถเมล์เขาเป็นคันใหญ่นะบางครั้งนะเขาล้อของเขาเนี่ยก็อาจจะมาใกล้เส้นสีขาวนะครับในฝั่งทางด้านซ้ายของเรานะครับต้องระวังด้วยนะ โอเคครับเพราะว่ารถของเขาคันใหญ่ก็จะใช้พื้นที่เยอะนิดนึงนะครับ ระวังรถยูเทิร์นข้างหน้าด้วยนะระวังรถคันสีแดงตัดออกมา ถ้ามีอะไรให้เบรกไว้ก่อนให้คันสีขาวเนี่ยอันนี้จะเห็นว่าน้องเป้เขายูเทิร์นใช่ไหมโดยปกตินะถ้าเป็นรถเก๋งเนี่ยถ้าตั้งรถก่อนที่จะยูเทิร์นได้ดีๆนะตั้งรถสวยๆนะจะยูเทิร์นแล้วจะไม่ออกมาเลนกลางแบบนี้
อ่าฮะ
นะครับเพราะนั้นปกติถ้าเป็นรถเก๋งซึ่งเป็นช่วงรถเนี่ยค่อนข้างเล็ก เวลายูเทิร์นเนี่ยควรจะยูเทิร์นเสร็จแล้วนะให้ชิดทางขวามือให้มากที่สุดเลย นะครับเดี๋ยววันไหนนะ
ค่ะ
เดี๋ยววันศุกร์ ใช่ไหม วันศุกร์เราก็จะออกสุขุมวิทกันอีกแล้วก็วันศุกร์จะฝึกขับรถตรงแบบนี้ด้วย
ใช่สุขคอร์สสุดท้าย
ใช่ไหมเพราะน้องเป้ถ้าน้องเป้ส่งลูกแล้วที่โรงเรียนแล้ว
ลูกเสร็จไปก็ต้องกลับรถตรงนี้แหละ
เขาก็ต้องกลับรถถูกต้องครับต้องฝึกขับรถกันด้วย เพราะน้องเป้เรียนครั้งนี้ก็คือ ถือว่าเป็นการเรียนครั้งที่2เนาะจากการเรียนที่ครั้งแรกไปแล้วเรียนเพื่อสอบใบขับขี่แล้วก็ได้ใบขับขี่มาเรียบร้อยแล้วก็มาเรียนเพิ่มอีก10ชั่วโมงเพื่อเน้นในการขับออกถนนใหญ่เน้นในการที่
ใช่ใช่ค่ะครู
ขับรถใช้ในชีวิตประจำวันถูกต้องโดยเน้นขับรถมาส่งลูกรับลูกที่โรงเรียน
ใช้ในชีวิตประจำวัน
เดี๋ยวไปกลับรถใต้สะพานครับ เท้าขวาวางไว้ที่เบรกก่อน ให้รถอยู่ในเลนนะครับให้รถอยู่ในเลนไว้ ขยับออกขวานิดนึงครับเพราะหน้ารถเอียงไปทางซ้ายหน่อยนึงโอเค เดี๋ยวเราจะเปิดไฟเลี้ยวขวานะจะกลับรถใต้สะพานในช่องทางแรกนะครับช่องทางแรกเนี่ยในการกลับรถนะเป็นช่องทางของรถที่ เป็นลักษณะที่หลังคาเตี้ย นะครับเช่นรถเก๋งรถกระบะรถตู้
อืม
แต่ถ้าใครรถสูงๆนะครับอาจจะเป็นรถ6ล้อสูงๆหรือว่ารถ10ล้อเนี่ยต้องไปกลับ ทางข้างหน้านะครับนี่เขาจะมีป้ายบอกแล้วนะที่กลับรถ4ล้อ คืนกลับนะครับคืนกลับเราก็จะ เลี้ยวขวานะครับมองทางซ้ายไม่มีใครออกมาจากทางด้านซ้ายฝั่งนู้นนะโอเคมองคนด้วยนะครับฝั่งนู้นนะมองหน้ารถ โอเคหน้ารถเข้ามาในเลนคืนกลับครับคืนดีมากดีมากเร่งเร่งต่อเนื่องได้เลย ตอนนี้ให้น้องเป้เปิดไฟเลี้ยวขวาก่อนนะ โอเคเราจะตัดเข้าไปเลนขวานะครับแต่อย่าตัดเข้าไปใน ช่องที่เป็นเส้นทึบนะ
ค่ะ
โอเครอให้เป็นเส้นปะก่อนเส้นปะย่าง
ปะแล้วจ้ะ
มองกระจกขวาครับเอาขยับออกขวาครับค่อยๆขยับออกขวาเดี๋ยวครูช่วยขยับรถให้นะ ระวังรถมอเตอร์ไซค์ด้วยนะโอเคอ่ะครับอยู่เลนนี้เร่งคันเร่งได้เลยปิดไฟเลี้ยวก่อน
ค่ะ กดได้เลยนะ
โอเคนะ เวลาตรงไปตอนนี้เราอยู่เลนซ้ายระวังรถที่ออกมาจากทางซ้ายผ่านตลอดนะครับระวังรถคันสีขาวด้วย โอเคเปิดไฟเลี้ยวขวาให้ครูครับ มองกระจกขวานะน้องเป้ระวังมอเตอร์ไซค์ด้านขวาเห็นไหมเดี๋ยวครูช่วยจับพวงมาลัยให้ก่อนนะโอเคขยับออกไปทางขวานะครับโอเคออกไปเร่งคันเร่งนิดนึงได้ไม่เป็นไรครูดูให้ละเร่งนิดนึง
มอไซค์นะ
โอเคโอเคเข้ามาอยู่เลนกลางแล้วปิดไฟเลี้ยวเลยรถระวังนะ ให้แท็กซี่ไปก่อนให้แท็กซี่ไปก่อน โอเคครับไปครับค่อยๆเร่งนิดนึงได้อยู่เลนกลางไปเรื่อยๆได้ ให้รถอยู่ในช่องในเลนของเราไว้ เมื่อสักครู่นี้รถเอียงซ้ายไปนิดนึงโอเคปล่อยรถไหล
อ๋อเพราะว่ามันอยู่ที่เส้นปะขวา มันกว้างเมื่อกี้ไปลองดูแล้ว
โอเค ครับอันนี้คือขนส่งบางจากนะครับที่ผมพานักเรียนมาสอบที่ขนส่งบางจากตรงนี้นะเอาเร่งคันเร่งนิดนึง เหยียบเบรกไว้ครับตอนนี้เปิดไฟเลี้ยวซ้ายน้องเป้มองกระจกซ้าย
ค่ะ
เขาได้ไหม
ได้ค่ะ
ได้เข้าซ้ายเลยโอเคครับเราจะวิ่งอยู่เลนซ้ายตลอดเลยนะ เท้าจะเบรกไว้ครับไฟเลี้ยวถ้าไม่ดับปิดนิดนึงครับ โอเคเราจะอยู่เลนซ้ายตลอดเลยเพื่อเลี้ยวเข้าสุขุมวิท 101/1 รถจะติดไฟแดงตรงสุขุมวิท 101/1 หน่อย เป็นไงวันนี้ได้เยอะเลยนะ ได้ทั้ง
วันนี้ตื่นเต้นพอวางขาถูกมันก็จะไม่
มันก็จะทำให้การเร่งกับการเบรกเรามั่นใจขึ้นใช่ไหม
ใช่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 ค่ะก็รู้สึกว่าเอ้ยเอามันไม่ต้องเหยียบเต็มเท้านี่นา
ใช่เพราะว่าในบางครั้งเนี่ยครูสังเกตเท้าของน้องเป้นะคือยกทั้งเท้าไปเร่งยกทั้งเท้ามาเบรก
ไป ใช่ค่ะ
แล้วก็การจังหวะในการเร่งกับเบรกก็จะไม่ค่อยเนียน
จึกจึกอ่าใช่มันจะไม่ต่อเนื่อง
จะ control น้ำหนักได้ยากจากการที่จะนำเท้าขวาไปที่คันเร่งกับมาที่เบรกเนี่ย
ใช่
ตวัดเฉพาะปลายเท้าส้นเท้าอยู่ที่พื้นเป็นฐานไว้นะครับและการวางตำแหน่งของเท้าขวาก็ต้องวางตำแหน่งให้ถูกด้วยถ้าวางตำแหน่งไม่ถูกต้องการตวัดไปกับตวัดมามันก็จะไม่ค่อยแม่นยำเท่าไหร่
อ่าฮะ อือฮึ ใช่ใช่คือ พอเวลาวางอย่างเงี้ยค่ะพอมันสลับไปคันเร่งอ่ะ
ครับ
ก็รู้สึกว่ามันไม่จึกจึกแล้วมันก็จะไม่ตกใจ
ครับ
พอมันต่อเนื่องแล้วรู้สึกว่าเออเออโอเคมันโอเค
ได้ ตอนนี้เดี๋ยวเราตรงไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวพอถึงไฟแดงข้างหน้าเราจะเลี้ยวซ้ายนะครับ
ค่ะ
ก่อนที่จะเลี้ยวซ้ายเข้าไปในซอย101/1อาจจะมีป้ายเลี้ยวซ้ายผ่านตลอด นะครับ
อ่าฮะ
คำว่าเลี้ยวซ้ายผ่านตลอดเนี่ยก่อนที่เราจะเลี้ยวไปก็ต้องดูว่าปลอดภัยก่อนนะ
ค่ะ
ถ้ามีรถฝั่งตรงข้ามนะครับที่เขาจะปล่อยไฟเลี้ยวขวานะที่เลี้ยวขวาตัดหน้ารถเข้าไปในซอยนะอันนั้นถ้าเขาปล่อยไฟเลี้ยวขวามาเราต้องให้รถที่เขา ปล่อยไฟเขียวเนี่ยเข้ามาก่อนก่อนจะเลี้ยวซ้ายมองซ้ายไม่มีมอเตอร์ไซค์แทรกขึ้นมาเห็นไหมมันจะมีป้ายสีฟ้าเนี่ยเขาบอกเลี้ยวซ้ายผ่านตลอดเนาะ
เห็นค่ะ
โอเค เบรกนิดนึงระวังคนข้ามถนนด้วยนะ ปล่อยเบรกก่อนเดียวก่อนยังไม่ต้องเร่งปล่อยแล้วหมุนเลยครับหมุนไม่พอหมุนเพิ่มนะดีครับเลี้ยวมาอยู่เลนซ้ายก่อนแล้วคืนกลับเลยดีครับมองขวาแล้วออกขวาเล็กเร่งนิดนึงออกขวานิดนึงครับเพราะมีมอเตอร์ไซค์จอดอยู่โอเคมองกระจกขวานะโอเคครับปิดไฟเลี้ยวครับเพราะว่าเดี๋ยวครูจะให้น้องเป้วิ่งอยู่เลนขวาเลยเพราะว่ามองเห็นข้างหน้าจะเห็นว่าถ้ามองไปข้างหน้าเห็นว่ามีรถทางซ้ายจอดอยู่ใช่ไหม
จอดอยู่เต็มไปหมด
ใช่เราวิ่งขวาไปก่อนแต่ระวังรถมอเตอร์ไซค์ที่จะสวนมาด้วยนะ
ค่ะ
อยู่เลนขวาวิ่งขวาตลอดได้เลย เพราะถ้าสมมติเล่นๆเราเข้าซ้ายเดี๋ยวเราเข้าซ้ายเดี๋ยวเราออกขวาเข้าซ้ายออกขวาครูว่าจะอันตรายมากกว่าใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราวิ่งขวาไปเลยเพราะว่ารถเราก็ไม่ได้ช้ามากเท่าไหร่ใช่ไหมแต่ถ้าเราช้ามากๆเลยก็ต้องอยู่เลนซ้ายแหละ ขยับออกขวานิดนึง ช้าลงนั้นช้าลงหน่อยนี่ครับช้าลงหน่อยเนี่ย ช้าๆไปเผื่อใครเขาประตูใครเขา เปิดออกมาต้องระวัง โอเคเร่งต่อได้ครับ ขยับออกขวานิดนึงโอเคไม่เร็วมากนะค่อยๆขับรถเนี่ยว่าเมื่อกี้เขาเปิดประตูแง้มๆเห็นไหมเพราะนั้นถ้าเราขับผ่าน
อ่า
ที่มีรถจอดข้างทางเนี่ยอย่าให้ตัวรถทางด้านซ้ายของเราเนี่ยใกล้แนวรถที่เขาจอดอยู่ทางด้านซ้ายมือเราเผื่อเขาเปิดประตูมาแล้วไม่ได้ทันดูนะจะอันตรายได้
อือฮึ ค่ะ
ตอนนี้เท้าขวาวางไว้ที่เบรกก่อนเพราะมีรถตู้จอดอยู่นะแค่วางไว้เฉยๆเห็นไหมมันยังไม่ต้องกดแค่วางไว้เฉยๆก่อน
โอเค ค่ะ
ให้รถไหลไปเองก่อนถ้าวางแล้วอันตรายค่อยกดเบรกนะ
โอเคครับผม
โอเคคนข้ามถนนไปแล้วปลอดภัยแล้วเราก็ระวังมอเตอร์ไซค์กดเบรกนิดนึง ทำไมเมื่อกี้รถกระตึกกระตึกเพราะอะไร
ข้ามทับ
ถูกต้องทับปุ่มอ่ะเห็นไหมที่อยู่กลางถนนตรงเส้นสีเหลืองเนี่ยเป็นการบอกให้รู้ว่ารถเราเริ่มจะเกินเลนไปแล้วนะให้เราระวังด้วย
เกินไปแล้วนะ นะ
อันนี้ต้องขยับมานิดนึงเพราะเราต้องหลบรถที่จอดอยู่ข้างทางคันสีแดงเมื่อกี้นี้ มองกระจกขวานะครับขยับออกไปเลนขวาเลยนะรอมอเตอร์ไซค์ด้วยนะครับขยับไปเลนขวาเลย โอเคตอนนี้เรามี2เลนอยู่ใช่ไหมจะเห็นว่าตอนนี้เป็นถนน2เลนอยู่ฝั่งไป2เลนฝั่งกลับ2เลนนะแต่พอเลยข้างหน้าไปแล้วเนี่ยจะเหลือ
ค่ะ ค่ะ จะหยุดเลยเดี๋ยว
ข้างละเลนถูกต้อง นะครับถนนก็จะแคบลงมานะครับระวังรถทางซ้ายที่จะออกด้วยนะ
ค่ะ
เขาไม่ออกมาเราไปเลย ระวังรถเดี๋ยวให้รถใหญ่ออกมาให้รถใหญ่ออกให้รถใหญ่ออก เอาไปเลยครับพี่ไปเลยนะ รถใหญ่แล้วก็อย่าไปใกล้เขานะครับให้รถเก๋งคันนี้ไปก่อนต่อท้ายรถคันมอเตอร์ไซค์เราไปเลยนะโอเคปล่อยเบรกครับต่อท้ายมอเตอร์ไซค์เร่งคันเร่งนิดนึง ระวังนะระวังคน ไปเบรกครับระวังมอเตอร์ไซค์ด้านซ้ายเขาไม่ออกมาเราไปเลยครับมองข้างหน้า ระวังรถสามล้อ เบรกนิดนึง เร่งเพิ่มนิดนึงครับแซงสามล้อออกไปเลยครับมองกระจกขวานะ
ไม่มีรถค่ะ
โอเคขยับออกขวานิดนึงได้ครับแซงเข้าไปได้ จักรยานระวังระวังนะข้างหน้าเขาจะรอข้างหน้าเขาจะเลี้ยวขวานะเขาเปิดไฟเลี้ยวขวาอยู่จักรยาน จักรยานต้องระวัง โอเคเร่งคันเร่งนิดนึงครับ เพิ่มความเร็วได้นิดนึงโอเคไปได้เลย เดี๋ยวจะให้เลี้ยวขวาขึ้นไปจอดที่โลตัสเอ็กซ์เพรสนะครับ
ค่ะ
เราก็เปิดประตูโอเคไปต่อได้ เปิดไฟเลี้ยวขวาครับ เท้าวางที่เบรกนะ กดเบรกให้ช้าลง มองกระจกขวามีใครไหมมองรถฝั่งตรงข้ามเขาจะเลี้ยวเหมือนกันเราไปก่อน ช้าๆนะเดี๋ยวถ้ามีที่ว่างเดี๋ยวครูจะให้จอดเลยเท้าวางไว้ที่เบรกก่อนนะเท้าวางไว้ที่เบรก มีไหมเอ่ย มีไหมเอ่ย
มีตรงนี้ค่ะ
นี่ตรงเห็นไหมเห็นทางด้านซ้ายไหม
เห็นค่ะครู
เดี๋ยวครูจะให้เอาหน้าจอดโทษทีขยับไปทางขวา เปิดไฟเลี้ยวซ้าย โอเคนะตอนนี้เราจะเอาหน้าจอดนะเห็นไหมเห็นทางซ้ายไหม
เห็นค่ะครู
โอเควิธีการนะครับก็คืออย่างนี้น้องเป้เปิดไฟเลี้ยวซ้ายไว้ให้ตัวของเรานะทางด้านหัวไหล่ซ้ายอยู่ตรงช่องว่างตรงนี้นะรถคันสีดำเขารอเราอยู่นะวิธีการเลี้ยวโดยการนำหน้ารถเข้ามาจอดนะครับเป็นการเลี้ยวซ้ายเข้ามานะให้ปลายกระโปรงด้านขวาหน้ารถสุดเลยนะของด้านขวาชิดรถคันสีดำทางด้านขวาไว้
เห็นค่ะ มากที่สุดโอเค
ชิดไว้ก่อนให้ชิดไว้
อ๋ออ๋อ
ถ้าห่างแล้วก็ปักเข้าไปนิดนึงนะ เสร็จแล้วปุ๊บเราก็หมุนซ้ายสุดเลยหมุนซ้ายสุดเลยครับน้องเป้หมุนซ้ายสุดเลย รถตรงแล้วหยุดขึ้นมาเลยกลับ โอเคแล้วก็ปล่อยรถไหลช้าๆนะครับให้ล้อหน้าเราแตะเสาปูนนะครับที่กั้น เบาๆนะครับ
นี่ตรงแล้วเหรอคะครู
ตรงแล้วให้ ค่อยๆปล่อยรถไหลนะให้ล้อหน้านะแตะเสาปูนที่อยู่ที่พื้นเบาๆค่อยๆค่อยๆอีกนิดนึงครับ พอ เข้าเกียร์ N ก่อนแล้วปล่อยเบรกปล่อยเบรกครับ น้องเป้เดี๋ยวรบกวนเปิดประตูทีนะเดี๋ยวครูจะเปิดประตูนะว่าตัวรถของเรา เนี่ยค่อนข้างเลยเห็นค่อนข้างจะอยู่กลางเลยดวงดูฝั่งนู้น
อ่าฮะอยู่กลางค่ะ
เห็นไหมเราโทษทีนะ เห็นไหมค่อนข้างจะอยู่กลางเลยนี่ครับก็คือการ เลี้ยวรถเข้ามาจอดในซองนะครับวิธีการนี้ก็คือการเลี้ยวรถเข้ามาจอดในซองทางด้านไหนของเรา
อ่าฮะ ทางด้านซ้ายมือ
ซ้ายมือของเราถูกต้องนะครับก็วิธีนี้ก็คือถ้าไม่อยากที่จะถอยนะ ก็เอาหน้ารถเข้ามาจอดได้นะครับการตีวงสำคัญมากถ้าเราตีวงได้กว้างรถเราจอดแล้วเลี้ยวเข้ามาแบบได้กว้างๆก็จะเข้ามาได้ง่าย
โอเค
แต่ถ้าถนนที่เรากำลังจะเลี้ยวเข้ามาเนี่ยเป็นถนนที่แคบนั้นการตีวงเข้าไปหรือการเลี้ยวเข้าไปก็จะแคบ
โอเค
อาจจะเลี้ยวเข้ามาแล้วไม่ได้ทีเดียวแบบนี้
ไม่ได้แบบนี้เพราะตรงนี้มันกว้างแต่เวลาที่ห้างอะมันอาจจะแคบ
ใช่ใช่ แคบเพราะฉะนั้นก็อาจจะถ้าเลี้ยวเข้ามาแล้วเอาหน้ารถเข้ามาแล้วใช่เลี้ยวเข้ามาแล้วเห็นว่ารถเข้ามาแล้วมันเอียงหรือมันไม่ตรงไม่ได้อยู่กลางเราต้องถอยลงไป
ต้องแก้ทางยังไงคะ
แต่การถอยลงไปก็ต้องดูรถซ้ายขวาพอถอยลงไปก่อนนะถอยลงไปก่อนแล้วก็เข้ามาใหม่
อ๋อโยกอีกทีนึง ค่ะ
อาจจะไม่ต้องถอยออกไปเยอะเอาถอยมาเพื่อตั้งลำแล้วก็เข้ามาใหม่ถูกต้องอันนี้คือถ้าเราจะใช้วิธีการเอาหน้าเข้าก็เอาถนนใหญ่วันนี้ก็ดีขึ้น
อ่าอ่า อ่าโยกเอา โอเค
นะดีขึ้นก็
วางเท้าถูกขึ้น <laughs> ใช่พอวางเท้าถูกขึ้น
ถูกขึ้นโอเคแต่ความตื่นเต้นบางทีอาจจะมากกว่าเพราะว่าออกสุขุมวิทรถเยอะถูกต้องโอเคนะน้องเป้นะสวัสดีค่ะ
มันลดเยอะ <laughs> ลดเยอะ ค่ะขอบคุณค่ะ